บ้านมือสอง เรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่คนหนึ่งที่ได้ส่งมาให้ผมเล่า ผมขอใช้นามสมมติเป็นตัวผมเองเพื่อจะทำให้ทุกคนได้รับฟังและเข้าใจง่าย ครอบครัวของผมมีทั้งหมดสี่คน ผมเป็นลูกคนโตสุด พ่อผมเป็นพนักงานโรงงาน ส่วนแม่ผมทำงานที่ร้านข้าวแกง น้องชายเป็นนักศึกษามัธยมม.ปลาย และตัวผมเองไม่ได้เรียน จบแค่ม.สาม ออกมาทำงาน ครอบครัวของผมก็ใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนครอบครัวอื่นๆทั่วไป ตอนนั้นครอบครัวของผมอยู่ที่ห้องเช่าห้องหนึ่ง ซึ่งราคาไม่ได้แพงอะไรเลย แต่ครอบครัวของผมก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข หลังจากที่ผมและครอบครัวได้อยู่ห้องเช่ามาได้หลายปี พ่อกับแม่ผมก็เลยคิดที่จะซื้อบ้านไว้สักหลังหนึ่งเพื่ออนาคตวันข้างหน้าของผมและน้อง เพราะผมกับน้องก็โตกันแล้ว พ่อกับแม่เลยอยากขยายพื้นที่ในบ้าน หลังจากนั้นวันอาทิตย์ผมและครอบครัวก็ได้พากันขี่รถดูบ้านกัน ได้ขับรถดูบ้านหลายที่มาก แต่ก็ยังไม่เจอบ้านที่ถูกใจสักที อาทิตย์ต่อมาผมและครอบครัวก็ได้ขับรถตระเวนดูบ้านกันอีกรอบนึง ก็ยังไม่มีบ้านหลังไหนที่ถูกใจแม่เลย หยุดแม่ก็เลยมีโอกาสได้ไปดูดวง เพราะแม่เป็นคนเชื่อเรื่องดวงมาก หมอดูท่านก็เลยได้ทักขึ้นมาว่าอะไรที่คิดไว้ในตอนนี้จะได้สมปรารถนาอย่างแน่นอน เพราะแม่เป็นคนเชื่อเกี่ยวกับดวงมากๆ และเชื่อเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย ต่างจากพ่อมากเพราะพ่อไม่เคยเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย เพราะพ่อมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระที่ทุกคนชอบงมงายกัน และพ่อจะพูดทุกครั้งตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอหรอกพวกพงพวกผีอะไรนั่นไม่มีจริงหรอก มีแต่พวกมโนจิตปรุงแต่งขึ้นมากันทั้งนั้น และแม่ของผมก็จะพูดสวนขึ้นมาทันทีว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ หลังจากนั้นพ่อก็ได้หยุดพูดไปเพราะไม่อยากเถียงกับแม่ เพราะเถียงแม่ไปทีไรก็ไม่เคยชนะแม่ทุกที หลังจากนั้นไม่นานแม่ก็ได้นอนหลับและฝันว่าได้มีคนเอาทองคำแท่งมาให้แม่แบบเยอะมาก ซึ่งทองคำแท่งที่เขาให้มามันมีคราบเลือด ในความฝันแม่ก็ได้รับทองคำแท่งจากเขาไว้ คิดว่าเดี๋ยวเอามาล้างน้ำก็คงจะออก ตอนนั้นในความฝันแม่รู้สึกดีใจมากที่มีคนเอาทองคำแท่งมาให้ พอแม่สะดุ้งตื่นขึ้นมาแม่ก็เพิ่งรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนฝันดีมากๆ คิดว่าต้องมีข่าวดีแน่ๆ แม่เลยรีบลุกขึ้นอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทันที ด้วยความดีใจพอแม่อาบน้ำเสร็จแม่ก็รีบวิ่งไปหาพ่อทันที บอกกับพ่อว่าเราจะได้โชคก้อนโตอย่างแน่นอน อาทิตย์ต่อมาครอบครัวของผมก็ได้ขับรถไปดูบ้านกันอีกรอบนึง ขับได้ไปสักพักหนึ่งก็ได้ไปบังเอิญเจอกับบ้านหลังหนึ่งติดป้ายประกาศขายอยู่ แม่ของผมไม่รอช้ารีบโทรหาเจ้าของบ้านทันที เพราะอยากเข้าไปดูในบ้าน หลังจากที่ติดต่อกับเจ้าของบ้านได้แล้ว พี่เจ้าของบ้านก็บอกว่าเข้าไปดูที่ห้องได้เลย เพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้ล็อก หลังจากที่แม่วางสายเสร็จผมกับครอบครัวก็ได้เข้าไปสำรวจบ้านกันเลย หลังจากที่ตัวผมได้เดินดูรอบๆบ้านแล้ว ผมก็รู้สึกถูกใจกับบ้านหลังนี้มากๆ มันคือสวยมาก ก็คือมันไม่มีอะไรผิดปกติเลย น้ำไฟก็ใช้ได้ปกติ ไม่มีอะไรเสียหายสักอย่าง ส่วนแม่ก็รู้สึกชอบบ้านหลังนี้เหมือนกันไม่มีอะไรผิดปกติแค่รู้สึกทะแม่งทะแม่งนิดหน่อยเพราะว่าที่ฝ้าห้องน้ำชั้นสองเหมือนมีคนเปิดไว้แล้วปิดไม่สนิทแต่แม่ก็ได้แค่รู้สึกคาใจแต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากมายก็ได้มีอีกจุดหนึ่งที่ผนังห้องชั้นสองเขาให้ช่างทาสีใหม่ทับสีเก่าแต่มันก็ไม่ได้น่าแปลกอะไรหรอกแต่ปัญหาคือมันทาแค่ฝั่งเดียวก็เลยได้แต่บ่นว่าทาทั้งทีหนึ่งทำไมไม่ทาให้หมดไปเลยทำไมต้องทาแค่จุดเดียวเลยคิดไปในทางที่ดีสงสัยมันอาจจะเลยแค่ฝั่งเดียวก็ได้ส่วนพ่อของผมก็ได้บอกว่าถ้าแม่ว่าดีพ่อก็ว่าดีตามหรือจะเรียกสั้นๆว่าตามใจแม่ส่วนของน้องชายก็ไม่ได้มีอะไรติมากกับบ้านหลังนี้เพราะคิดว่าเป็นเรื่องดีซะอีกจะได้มีห้องส่วนตัวด้วยเพราะว่าตอนก่อนที่อยู่ห้องเช่าได้นอนรวมกันแต่มาอยู่ตรงนี้มีห้องแยกทำอะไรก็เป็นส่วนตัวหลังจากนั้นครอบครัวของผมก็ได้ทำการซื้อบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยและวันนั้นก็ได้ทำความสะอาดบ้านกันยกใหญ่เลยทีเดียวพอได้ทำความสะอาดบ้านกันเสร็จผมและครอบครัวก็ได้จัดปาร์ตี้เลยครับกินกระทะหมูย่างกันที่บ้านเลยพอรุ่งเช้าของอีกวันผมและครอบครัวก็ได้ทยอยขนของจากห้องเช่ามาที่บ้านหลังใหม่กันเลยหลังจากที่ขนของเข้าบ้านกันเสร็จแล้วคืนแรกผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆออกมาจากหลังบ้านเหมือนผมจะได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่หลังบ้านผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นพ่อกับแม่แหละที่ยืนคุยกันอยู่หลังบ้านผมก็ไม่ได้สนใจและได้เดินกลับเข้าไปนอนที่ห้องต่อไม่นานก็เช้าผมเลยได้ลงไปถามพ่อกับแม่ว่าเมื่อคืนคุยอะไรกันเหรอแม่ก็ทำหน้างงๆคุยอะไรเหรอเมื่อวานแม่ไม่ได้ลงมาเลยนะหลังจากที่แม่กินเสร็จแม่ก็ขึ้นไปอาบน้ำแล้วนอนเลยผมก็เลยแบบบอกว่าอ๋อ ไม่มีอะไรครับสงสัยผมคงหูฝาดไปเองตกเย็นของคืนที่สองอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียง เหมือนคนทำแก้วแตกหลังจากนั้นผมก็ได้รีบลงมาดูที่ชั้นล่างว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยรอบนี้ผมเริ่มแปลกใจแล้วเพราะว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้อย่างแน่นอนหลังจากที่ผมกำลังหันหลังที่จะเดินขึ้นห้องผมก็ได้ยินเสียงคนคุยกันที่หลังบ้านอีกในใจผมก็กลัวอยู่ก็เลยคิดว่าจะเดินไปดูดีไหมหรือว่าจะเดินขึ้นไปที่ห้องทันทีแต่ผมก็อดไม่ได้เพราะความอยากรู้อยากเห็นของผมผมก็เลยเดินตามไปที่เสียงนั่นหลังจากที่ผมได้เดินตามเสียงไปเรื่อยๆใกล้เข้าใกล้เข้าทุกทีแล้วผมก็ได้ยินจากเสียงที่คุยกันอยู่ๆก็เหมือนเสียงเริ่มจะทะเลาะกันหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วอยู่ๆผมก็ต้องสะดุ้งเมื่อมีคนมาแตะที่บ่าผม นั่นก็คือน้องชายของผมเองถามว่าพี่ทำอะไรอ่ะผมก็เลยตอบกลับไปว่าไม่ได้ยินเสียงหรือไงน้องชายผมก็บอกว่าเปล่าไม่เห็นจะได้ยินเสียงอะไรเลยแล้วหลังจากนั้นเสียงมันก็หายไปผมเลยเดินเข้าไปที่หลังบ้านแต่กลับไม่เจออะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เศษแก้วที่แตกแล้วน้องผมก็เลยบอกว่าป่ะพี่ขึ้นไปนอนที่ห้องกันดีกว่าสงสัยพี่คงจะหูฝาดไปเองแน่ๆหลังจากนั้นผมกับน้องก็ได้แยกย้ายกันขึ้นมานอนที่ห้องกันเลยไม่นานนักผมก็ได้ยินเสียงน้องผมมาเคาะประตูที่ห้อง
ก๊อกก๊อกก๊อก พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม
ก็เลยบอกน้องไปว่าเปล่าพี่ไม่ได้ยินอะไรเลยตอนนี้พี่ง่วงมากไว้ค่อยคุยพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วกันจากนั้นผมก็ได้หลับไปแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยพอรุ่งเช้าน้องก็ได้เข้ามาคุยกับผมเรื่องของเมื่อวานน้องก็ได้ถามผมว่าเมื่อวานพี่ได้ยินเสียงอะไรของพี่เหรอ พอดีตอนที่พี่ขึ้นห้องไปอ่ะ และผมก็ได้ขึ้นเข้าไปที่ห้องแล้วใช่ไหม ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกัน เสียงเหมือนมีคนคุยกันอยู่หลังบ้านเลย ผมก็เลยสงสัยเลยเดินลงมาดู ผมคิดว่าพี่กำลังคุยอยู่กับแม่อยู่ แต่เปล่าเลยไม่เจอใครเลย ผมจึงได้รีบขึ้นห้องทันที หลังจากที่ผมขึ้นห้องไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงแก้วแตก หลังจากนั้นผมได้บอกกับตัวเองว่าต้องนอนให้หลับเดี๋ยวนี้ พอผมได้ฟังน้องเล่าเสร็จ ผมก็เลยเริ่มเอะใจว่าทำไมพ่อกับแม่ไม่ได้ยินเสียงบ้างหรอ ยังไม่ทันไรเสียงโทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้น นั่นคือเบอร์ของแม่ผมเอง แม่ผมโทรมาบอกว่าคืนนี้แม่กับพ่อจะไม่ได้เข้าบ้านนะ เพราะแม่กับพ่อจะยิงยาวไปที่ต่างจังหวัดเลย เพราะมีธุระสำคัญที่ต้องทำ และแม่ก็ได้ฝากบอกผมว่าอย่าลืมดูแลน้องด้วยนะ เวลาน้องหิวข้าวหิวปลาก็หาให้น้องกินด้วย ผมก็เลยรับปากกับแม่เสร็จปุ๊บ ผมก็เลยได้บอกกับแม่ว่า แม่ ผมมีเรื่องจะบอกแม่ด้วยนะ เรื่องที่เกี่ยวกับบ้านที่เราพักอยู่อาศัย แม่ก็เลยตอบกับผมว่าโอเค แม่รู้แล้ว เดี๋ยวแม่จะรีบกลับทันที ถ้าเสร็จธุระ พอรุ่งเช้าของอีกวันแม่ก็ได้กลับมาช่วงบ่ายๆ แม่ก็เลยได้ถามผมกับน้องว่าเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดที่ผมกับน้องได้เจอให้พ่อกับแม่ฟัง แล้วพ่อของผมก็ได้พูดสวนออกมาทันทีว่าคิดมากนะ ไม่มีอะไรหรอก ส่วนแม่ก็เงียบๆไป เหมือนแม่จะรู้อะไรสักอย่าง แต่ไม่ยอมบอก อยู่ๆแม่ก็พูดขึ้นมาว่าทนอยู่ไปก่อนละกันเดือนนึงถ้าอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยย้ายหาที่ใหม่ก็ได้ และพ่อผมก็ได้พูดสวนขึ้นมาทันที นี่คุณจะเพ้อเจ้อกันไปใหญ่ละ ผมก็ยังไม่ทันได้เจออะไรเลย มีแต่พวกคุณกับลูกนี่แหละที่เจอกัน แล้วแม่ของผมก็ได้บอกพ่อว่านี่คุณไม่ได้ยินเสียงอะไรที่ดังมาจากห้องน้ำจริงๆหรอ พ่อผมก็ได้บอกว่าก็ปกติไม่เห็นได้ยินอะไรเลย มีแต่คุณกับลูกนั่นแหละที่เพ้อเจ้อกันอยู่ตอนนี้ พากันกลัวผีจนขึ้นสมองกันหมดแล้วเนี่ย ผีพงผีเผิงอะไรไม่มีหรอก ถ้ามีจับมาให้ฉันดูซิ ฉันอยากจะเห็นหน้ามันเป็นๆเหมือนกัน ตกดึกคืนนั้นพ่อก็ได้เจอดีกับตัว ตอนเช้าพ่อก็ได้เล่าให้ฟังว่ากลางดึกพ่อได้สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงคนใช้ห้องน้ำพ่อก็ได้คิดว่าคงจะต้องเป็นแม่แหละที่เข้าไปใช้ห้องน้ำพอพ่อเปลี่ยนท่านอนพ่อได้หันมาเจอกับแม่ พ่อก็ตกใจนิดนึงก็เลยได้ลุกขึ้นไปดูเพราะคิดว่าอาจจะเป็นลูกก็ได้ที่เข้ามาใช้ห้องน้ำแต่ในใจก็คิดว่าห้องก็ล็อกนี่นาแล้วลูกจะเข้ามาที่ห้องน้ำเราได้ยังไงพอได้บิดเปิดประตูห้องน้ำดูกลับพบว่าเป็นแม่ที่กำลังอาบน้ำอยู่พ่อก็ตกใจอีกอ้าวแล้วใครล่ะที่นอนอยู่บนเตียงนั้นพ่อก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะเหมือนสะใจ แล้วคนที่อยู่บนเตียงก็ค่อยๆลุกขึ้นแล้วพูดกับพ่อว่าอยากเห็นชัดๆใช่ไหม พอพ่อกำลังจะหันหลังไปบอกแม่ว่าให้รีบออกจากห้องเดี๋ยวนี้แต่ก็ต้องช็อกอีกเพราะหันกลับไปกลับไม่ใช่แม่ที่อาบน้ำอยู่แต่กลับกลายเป็นผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดคอเกือบขาดแถมแขนทั้งสองข้างก็บิดเบี้ยวและยังพูดอีกว่าช่วยหนูด้วยมันฆ่าหนูมันทำร้ายหนูมันไม่รักหนูแล้วช่วยหนูด้วย จากนั้นพ่อของผมก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเหมือนกับว่ามันเป็นภาพสามมิติเข้ามาในหัวของพ่อผมเลยทำให้ตอนนี้พ่อของผมรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้ สรุปเลยบ้านหลังนี้เคยมีชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาพักอาศัยกับแฟนที่เป็นชาวไทยและได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คือชาวต่างชาติจับได้ว่าผู้หญิงชาวไทยได้แอบนอกใจ ชาวต่างชาติจึงได้ฆาตกรรมแฟนสาวที่เป็นชาวไทยด้วยการใช้อาวุธมีดปาดคอ หลังจากนั้นก็ได้ทำการหั่นแขนและขาใส่ในกระเป๋าเดินทาง พร้อมกับชิ้นส่วนของลำตัว ส่วนหัวเอาไปแอบไว้ที่ฝ้าของห้องน้ำชั้นสอง หลังจากนั้นก็ได้มานั่งร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป เพราะชาวต่างชาติคนนี้รักแฟนชาวไทยมาก อยู่ๆก็รู้สึกผิดที่ได้ทำลงไป ชาวต่างชาติจึงได้ฆ่าตัวเองตายตาม เพราะรักมากและแค้นมากจึงได้ทำอะไรลงไปโดยที่ไม่ได้คิด หลังจากนั้นพ่อก็ได้หลุดออกจากภวังค์ที่เขาได้สร้างขึ้นมาให้พ่อได้เห็น จากพ่อคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี ตอนนี้ก็กลายเป็นเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์พอพ่อได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังทุกอย่างแล้ว ครอบครัวของผมก็ได้คุยกัน และตกลงกันว่าจะย้ายออกจากที่นี่เพราะคิดไว้ว่ายังไงก็อยู่ไม่ได้ถ้ายังเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ และอีกอย่างเลยมันคือการฆ่าตัวตาย ยังไงก็ไม่ได้ไปเกิดง่ายๆ จนกว่าจะหมดอายุไข หลังจากนั้นครอบครัวของผมก็ได้เตรียมย้ายของออกไปหาที่พักที่ใหม่กัน ก่อนไปก็ได้แวะทำบุญถวายสังฆทานให้ผีชาวต่างชาติและผีชาวไทยที่ตายอยู่ในบ้านหลังนี้ ไม่มากก็น้อยบุญกุศลครั้งนี้ก็ขอให้ถึง หลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไป ผมและครอบครัวก็ได้ที่พักที่ใหม่ที่หนึ่งก็หวังว่าคงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบที่ผ่านมาอีก ก่อนวันหวยออก ผีชาวต่างชาติและผีชาวไทยก็ได้เข้ามาเข้าฝันกับแม่ผมมาบอกว่าขอบคุณมากๆที่ทำบุญให้ และบอกอีกว่าอย่าลืมหมายเลขบ้านนะ หลังจากนั้นแม่ก็สะดุ้งตื่น แล้วก็รีบไปบอกพ่อทันทีพ่อเลยคิดว่าสงสัยเขาจะมาให้โชค เลยหาซื้อลอตเตอรี่เลขบ้านหลังนั้น ปรากฏว่าวันหวยออกก็ได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ตอนนั้นพ่อกับแม่ดีใจมากๆ เพราะไม่เคยถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ขนาดนี้เลย ใครที่ไม่อยากเป็นแบบผมหรืออยากเจอแบบผม ก่อนจะซื้อบ้านหรือก่อนจะเช่าบ้านควรดูบ้านให้ดีให้ละเอียดก่อนที่จะซื้อ ใครที่ชอบเรื่องเล่าเรื่องหลอน สยองขวัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผีจับขาด้วยนะครับ สวัสดีครับ